คุณลดไขมันมาหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จสักที คุณเจอจุดตันโยโย่ไขมันสัดส่วนคุณกลับมาเท่าเดิม จริงๆ แล้วคุณไม่ได้ไม่มีวินัยไม่พยายามครับ แต่คุณแค่ไม่เข้าใจแก่น หรือหลักการของมันจริงในการลดไขมัน ผมจะมาบอก สาม สิ่งหลักๆ ในเรื่องของการกินโภชนาการที่ผมใช้จริงในการ coaching ครับ ที่สำคัญที่สุดในการลดไขมันหนึ่งเลยคือเรื่องของแคลอรี่ คุณควรรู้ค่าพลังงานที่เหมาะสมกับร่างกายคุณการใช้ชีวิตคุณ activity ของคุณเนาะ มันทำให้คุณทำตามแผนได้ง่ายขึ้น รู้จุดบกพร่องมากขึ้น ถ้าคุณมีเป้าหมายในการลดไขมันคุณต้อง calorie deficit ยังไง ถ้าคุณกินน้อยมานานทำ cutting มานานลดไขมันมานานคุณจะต้อง reverse diet ยังไงฟื้นระบบเผาผลาญยังไง ถ้าคุณจะสร้างกล้ามเนื้อลดไขมัน body recomposition คุณจะต้องวางแผนการกินยังไงแคลอรี่ที่เหมาะสมยังไงแคลอรี่สำคัญมากครับสองสารอาหารสำคัญมากครับ แน่นอนปริมาณแคลอรี่เท่ากันแต่สารอาหารไม่เหมือนกัน คุณออกมาก็ไม่เหมือนกันจำไว้เลยครับว่าแคลอรี่บ่งบอกถึงน้ำหนักตัวของคุณ แต่สารอาหารบ่งบอกถึง muscle tissue fat tissue เนาะการสร้างกล้ามเนื้อการลดไขมันของคุณ โปรตีนที่เพียงพอโปรตีนที่เหมาะสมทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อ recovery ได้อย่างมีประสิทธิภาพ carb หรือคาร์โบไฮเดรตทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของคุณ การซ้อมของคุณ การ weight training การออกกำลังกายของคุณก็มีประสิทธิภาพมีคุณภาพมากขึ้น ไขมันทำให้ฮอร์โมนเซลล์ต่างในร่างกายคุณก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นเดียวกันดูดซึมวิตามินต่างๆเนาะ สุดท้ายแล้วสารอาหารสำคัญครับไม่แพ้แคลอรี่ ข้อสุดท้ายครับข้อ สาม อันนี้สำคัญมากๆคือมันต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตคุณไลฟ์สไตล์คุณจริงๆ คุณถึงจะสามารถยืนระยะกับมันได้ เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตคุณจริงๆ ไม่ใช่ว่าคุณทำสิ่งนี้แล้วคุณเห็นผลลัพธ์ดี คุณเชื่อว่าดีเนาะคุณไปเห็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนอื่นเขาประสบความสำเร็จคุณทำตามแล้วคุณเห็นผลลัพธ์แน่นอน คุณอาจจะเห็นผลลัพธ์ในช่วงแรกแต่ถ้ามันไม่เหมาะสมกับชีวิตคุณจริงๆ คุณไม่สามารถไปกินข้าวกับครอบครัวได้เลย คุณไม่สามารถไปสังสรรค์ได้เลย คุณรู้สึกฝืนรู้สึกเครียดสุดท้ายคุณก็ล้มเลิกและไม่เห็นผลลัพธ์ในการลดไขมันสุดท้าย คุณก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมครับ ถ้าคุณเข้าใจ สาม สิ่งนี้แคลอรี่สารอาหารและเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์คุณจริงๆ คุณจะสามารถลดไขมันได้อย่างยั่งยืน และมีความสุขครับกับการลดไขมันของคุณ เพราะ สาม สิ่งนี้ผมใช้จริงกับลูกค้าของผมทำให้เขาเห็นผลลัพธ์และกลับมาลดไขมันได้ สิบถึงยี่สิบ กิโลอย่างยั่งยืน และมีความสุขที่สำคัญ กินอร่อยกินของที่ชอบได้ และมีวันหยุดสุดสัปดาห์กินข้าวกับครอบครัวได้ครับ นี่คือแก่นหลักจริงในการลดไขมัน
กดลิงก์ใต้ bio ผมครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน